สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับพี่วันนี้ก็จะมาสอนการอัปโหลดไฟล์นะครับเพื่อทำบัตรประจำตัวนักศึกษาแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์รักษาของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ก็เนี่ยครับเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้มีคนโพสต์ไว้ในกลุ่มมาแหละ เสร็จแล้วเราก็ล็อกอิน อ่าเสร็จแล้วก็ ไปที่หน้าแบบฟอร์มนะ อ่าแบบฟอร์มตัวนี้ต้องกรอกทุกคนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบฟอร์มสละสิทธิ์นะมีน้องหลายคนเข้าใจว่าเป็นแบบฟอร์มสละสิทธิ์ก็เลยไม่กรอกกันก็เลยข้ามไปหน้าอัปโหลดไฟล์เลยก็คือมันจะสามารถเลือกได้ว่า จะใช้สิทธิ์ ย้ายมาของโรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือว่า จะไม่ย้ายมาก็ได้แต่พี่แนะนำให้ย้ายมาดีกว่า ก็คือส่วนตรงนี้ก็ท่านมีสิทธิ์รักษาพยาบาลของรัฐวิสาหกิจหรือไม่ น้องต้องไปเช็คดู ก่อนนะครับว่าน้องมีสิทธิ์หรือเปล่ามันเช็คได้ที่เว็บตัวนี้ครับเนี่ยคลิกที่นี่เพื่อตอบสิทธิ์ ตรวจสอบสิทธิ์ปัจจุบัน หรือถ้าใครแบบ พ่อแม่รับราชการอย่างเงี้ยมันก็จะมีสิทธิ์รักษาของสิทธิ์เบิกของค่ารักษาของข้าราชการได้ก็คือน้องไม่ต้องน้องไม่ต้องไปตรวจสิทธิ์เลย ก็คือน้องได้สิทธิ์นั้นอยู่แล้วของพ่อแม่ก็คือคลิกไปเลยว่ามีสิทธิ์เพราะมีสิทธิ์ของพ่อแม่อยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่แน่ใจก็กลับไปตรวจ ที่หน้าแรกได้ นะครับก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็ ส่งไปเลย แต่ถ้าใคร ไม่ประสงค์ก็เลือก ก็เลือกไม่ประสงค์ก็ได้ ถ้าไม่เลือกถ้าเลือกไม่ประสงค์ก็ให้ปริ้นหน้านี้ไว้ด้วยส่วนถ้าใครมีความประสงค์ก็ไม่ต้องปริ้นหน้านี้ไว้ก็กรอกเสร็จแล้วก็กดส่งปั๊บ ตอนต่อไปก็คือไปยังหน้าอัปโหลดนะครับหลังจากกดส่งแบบฟอร์มนี้เสร็จ อพอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอ อัปโหลดเอกสารรายงานตัวกับอัปโหลดรูปภาพติดบัตรนักศึกษานะครับ ก็เอกสารทุกอย่างเขาบอกว่าให้เซ็นสำเนาถูกต้อง และเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขนาดต้องไม่เกิน สองเมก มีอะไรบ้างที่เป็น พี ดี เอฟ ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ใบปพหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปติดบัตรนักศึกษานะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการสอนแบบ แปลงไฟล์นะครับหรือว่าการ รวมใบปพสำหรับน้องคนไหนที่มีใบปพที่เกรดมันอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือให้อัปโหลดทั้งหน้าทั้งหลังจะเอามารวมในไฟล์เดียวแล้วพี่ทำให้ดูนะครับต่อไปพี่จะมาสอนวิธีการแปลงเป็น พี ดี เอฟ นะครับเออสำหรับน้องที่สแกนแล้ว เป็นไฟล์ เจ พี จี นะครับคือ เจ พี จี มันจะอัพไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็น พี ดี เอฟ เท่านั้น อ่าตอนนี้เรามีไฟล์ เจ พี จี ที่เป็นปพหน้าแรก หน้าหลัง แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ อ่า ทีนี้เราจะแปลงเป็น พี ดี เอฟ ยังไง อ่า อันดับแรกก็น้องต้องเข้าเว็บนี้นะครับ นี่ ดูตามลิงก์นี้เลย อ่า เว็บนี้จะแปลงไฟล์จากรูปภาพ เจ พี จี นะครับ เป็น พี ดี เอฟ อ่า พอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็เลือกตรง margin นะครับ margin เลือกเป็น none นะครับ อ่า page size เป็น เอ สี่ image size ก็ keep original size อันนี้ก็เป็น portrait เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดไฟล์นะครับ ก็เลือก select เจ พี จี file พอพอมันจะมีสองหน้านะครับ ก็เลือก เราจะเอามารวมกันนะครับ ก็แล้วให้เป็น เจ พี จี เอ้ยไม่สิ เป็น พี ดี เอฟ ก็เลือกหน้าแรกไปก่อน เสร็จแล้วก็เลือกอีกเป็นหน้าหลัง อ่าจะได้สองไฟล์ คราวนี้เรามันโหลดนิดนึงอ่า พอเสร็จแล้วนะครับ กด convert to พี ดี เอฟ เสร็จแล้วก็กด download your พี ดี เอฟ นะครับ อ่าพอโหลดเสร็จปุ๊บกดดู อ่า ก็จะได้ใบปพที่เป็นไฟล์เดียวที่มีหน้าหลัง อ่า พอเสร็จแล้วก็เราจะอัปโหลดอีก เราจะอัพอีกนะครับ เราจะแปลงไฟล์อีกก็กดย้อนกลับไป ก็เลือกทุกอย่างเหมือนเดิมตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ convert to พี ดี เอฟ คือให้น้องทำทีละไฟล์นะครับ ถ้าน้องทำสองไฟล์แบบเมื่อกี้มันจะอยู่หน้าเดียวกัน อ่าดาวน์โหลดปั๊บ อันนี้เป็นสำเนาทะเบียนบ้าน กดเซฟ อ่า นะลองเปิดดู ก็เป็นสำเนาทะเบียนบ้าน อันนี้พี่ลบชื่อลบอะไรออกนะครับ <laughs> ขอปิดเป็นความลับ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปอีก ก็เหลือไฟล์อีก ไฟล์หนึ่ง ก็คือ สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ กด convert to พี ดี เอฟ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็โหลด อ่าก็ได้สำเนาบัตรประชาชนมา ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเราก็จะได้ไฟล์นะครับที่แปลงมา พี ดี เอฟ ตามที่เขาระบุ เสร็จแล้วเราก็เอาไปอัปโหลด คือมีอีกกรณีหนึ่งก็คือน้องที่สแกนเป็น พี ดี เอฟ แล้ว มันมีหน้าแรกกับหน้าหลัง อันนี้คือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะครับ ไม่ใช่ ที่เป็น อ่า เจ พี จี นะครับ หน้าหลัง อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นหน้าหลัง เราจะเอามารวมกัน เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการรวม ก็คือเข้าเว็บ อ่า นี่ครับ อ่า พี ดี เอฟ merge เสร็จแล้วเราก็เลือกไฟล์ อ่า นี่ฮะ พอพอหน้าแรก หน้าหลัง เสร็จแล้วก็ กดตัวนี้ มันก็จะอัปโหลดไฟล์ แล้วก็ รวมเอกสารให้เรา อ่า เสร็จแล้วมันก็จะให้ขึ้นเซฟนะครับผม กดเซฟไป กดเปิดดูได้ครับ ทีนี้มันก็จะถูกรวม อยู่หน้าหลัง กัน ในไฟล์เดียว ทีนี้เราก็เลือกไฟล์อัปโหลดนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ตัวนี้ สำเนาทะเบียนบ้าน อ่าปพหนึ่ง ตัวนี้ที่เรารวมมาแล้ว หน้าหลังก็จะเป็นไฟล์เดียว เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดหลังจากที่เรากดอัปโหลดไฟล์เสร็จนะครับ ไฟล์มันก็จะเข้าสู่ระบบแล้ว สามารถดูได้ตรงนี้นี่มันจะเป็นไฟล์ที่เราอัพไป สามารถ กดดูได้ นะครับ ลองไปกดดู นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ